สวัสดีปีใหม่ครับ สาระดีในคลิปนี้นำเสนอกระบองเพชรที่ฟังแค่ชื่อ ก็น่าสะสมแล้วครับ เชิญติดตามรับชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมสำหรับในคลิปนี้พามาชม ไม้ที่ถือว่าอยู่คู่กับคนไทย แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีมายาวนานนะครับสำหรับ กระบองเพชรชนิดนี้นะครับ ชื่อของเขาเนี่ยถือว่าเป็นมงคลนามนะครับ นั่นก็คือใบเสมานะครับ แล้วก็ที่จะคุ้นตาคุ้นปากที่ชอบเรียกกันโดยทั่วไปก็คือเจ้า หูกระต่ายยักษ์นั่นเองนะครับ นี่ครับมีการแตก หน่อตรงนี้เพื่อจะออกดอกให้ชมความสวยงามนั่นเองนะครับ สำหรับกระบองเพชรสายพันธุ์นี้ พบเห็นได้ทั่วไปนะครับของประเทศไทยนะครับ ขอย้อนไปยังอดีตสมัยผมเป็นเด็กก็ ไปบ้านไหนก็แทบจะเจอเกือบทุกบ้านนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ หาชมได้ยากแล้ว แล้วก็ถือว่าทุกวันนี้ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับสำหรับไม้กระถาง cactus กระบองเพชรต่างๆเหล่านี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งไม้ที่พ่อค้าแม่ขาย นิยมนำมาเพาะขยายแล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกกันไปนะครับสำหรับ ไม้ กระบองเพชรนะครับ คุณสมบัติของเขาที่น่าสนใจ นั่นก็หมายถึงการขยายพันธุ์นั่นเองนะครับเพียงแค่ วาง ไปบนพื้นดินตรงไหนก็ได้นะครับที่มีความชื้นเพียงพอเขาก็จะเกิดราก ก็คือการขยายพันธุ์ที่ง่ายดายมากเลยนะครับสำหรับเจ้า กระบองเพชรชนิดนี้นะครับ ความโดดเด่นของเขาสวยงามตรงนี้ครับที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะ ของกิ่งของเขานะครับนี่ครับ มีช่อดอกเตรียมออกมานะครับสีชมพูสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากมายเลยนะครับสำหรับเจ้าใบเสมาหรือหูกระต่ายยักษ์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่ไว้ประดับตกแต่งบ้านให้ดูโดดเด่นสวยงามนะครับ มีความทนทานนะครับ ดูแลกันไม่ค่อยยากเลยนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็เพียงแค่รดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ ดินก็เป็นดินปลูกทั่วไปนะครับ ก็อยากจะแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ที่จะปลูกเลี้ยงลงดินนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่เจริญเติบโตและขยายได้ดีมากๆ ก็ควรที่จะดูตำแหน่งในการปลูกเลี้ยงให้ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของเขานะครับ สูงได้ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปลูกเลี้ยงมาเกือบจะสิบปีได้นะครับเนี่ยผมก็จะนำตรงส่วนนี้ไปขยายนะครับ ง่ายดายมากๆนี่ก็ร่วงอยู่บนพื้นตรงนี้ก็สามารถเก็บไปขยายได้นะครับสำหรับราคาขายนะครับต่อหนึ่งกิ่งหนึ่งใบตรงนี้ก็ประมาณสิบกว่าบาทนะครับสิบ บาทถึงสามสิบ บาทเลยนะครับ แต่ถ้ามีการเพาะเลี้ยงใส่กระถางราคาก็จะเป็นหลักสิบขึ้นไปถึงหลักร้อย สูงได้ประมาณหนึ่งเมตรก็ถือว่าราคาดีเลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่นักสะสมเองก็กำลังมองหานะครับ อันนี้ก็แห้งเฉาตายไปนะครับ ไม่ได้อยู่กับความชื้นนะครับ ถ้าเขาอยู่กับพื้นดินโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่ก็จะแตกรากได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับใบเสมาหรือหูกระต่ายยักษ์นะครับ ก็มีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ โอพันเทีย cactus นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจสำหรับไม้ชนิดนี้นะครับ โดยเฉพาะในประเทศออสเตรเลียนะครับ ถือว่านำมาใช้เป็นอาหารแล้วก็มีการปลูกเลี้ยงกันเป็นฟาร์มนะครับ เป็นธุรกิจนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ต้องมีการกำจัดทิ้งไปนะครับสำหรับกระบองเพชรชนิดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นยาใช้เป็นผักทานได้นะครับ ถือว่าสารพัดประโยชน์มากเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่เคยได้ทดลองนำมาทานนะครับ ถ้าได้ลองศึกษานะครับ กระบองเพชรในเขตพื้นที่ทะเลทรายก็จะมีการนำมาสกัดเป็น ตะกิล่านะครับ เป็นวิสกี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับ ไม้ตระกูลนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการศึกษาข้อมูล โดยละเอียดครับว่าสามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็นำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังในบางส่วนนะครับ นี่ครับสวยงามอลังการนะครับ ถือว่าเป็น กระบองเพชรที่น่าศึกษานะครับสำหรับ สายพันธุ์นี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับสนใจก็ สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับ เจ้า ใบเสมา หรือ หูกระต่ายยักษ์ และชื่อเป็นทางการอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ โอพันเทีย cactus นั่นเองครับ สวยงามนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ ตระกูลกระบองเพชรหรือ cactus ครับ นี่ครับ ออกหน่อเตรียมที่จะ ออกดอกสวยงามนะครับสีชมพูนะครับผม นี่ครับไม้ชนิดนี้ก็จะมีความมีเสน่ห์ตรงส่วนดอกและก็ลักษณะ กิ่งหรือก้านใบของเขาตรงนี้นะครับ แปลกสวยงามนะครับใบใหญ่ ขนาดเท่ากับฝ่ามือเลยนะครับ สูงได้ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะครับทนทานนะครับ พิกัดในการปลูกเลี้ยงก็ ควรจะมีพื้นที่เพียงพอนะครับถ้าเป็นบ้านที่แคบก็แนะนำให้ปลูกเลี้ยงลงในกระถางนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ ตัดกิ่งตัดใบของเขานะครับวาง ลงในดินปลูกนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเริ่มแตกใบแตกกิ่งออกมานะครับสำหรับ ไม้ชนิดนี้นะครับ สวยงามนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ